สบายดีพี่น้อง พบกันอีกเช่นเคย มื้อนี้บ่าวกี้ก็จะมาอัปเดตเฮือนอีก อืม เดินทางมาหนึ่งเดือนกับก้าวเข้าสู่วันที่สามแล้วพี่น้อง วันที่สามเนาะ บ่าวกี้ก็จะมา บอกว่า ตอนนี้บล็อกบ่าวกี้ที่ใส่ไปเนาะเบิด เบิดไปแล้วพี่น้อง เบิดไปแล้ว อ่าหมื่นสามพันก้อน เอออิฐอิฐบล็อกตัวนี้เนาะ อิฐบล็อกที่บ่าวกี้ใส่ เบิดไปหมื่นกับสามพันก้อนพี่น้อง แล้วก็ยังจะบ่พอ แล้วก็อยากทอยากสอบถามพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะว่า อ่า ดินดินบล็อกแบบนี้เนาะ ดินดินบล็อกดินบล็อกที่ว่าบ้านบ่าวกี้เอิ้นดินจีเนาะว่าก้อนก้อนเท่าไหร่เนาะทางบ้าน บ้านพี่น้องก้อนเท่าไหร่ คือบ้านบ่าวกี้จั่งซี้เนาะ ก้อนหนึ่งจั่งซี้ ก้อนหนึ่งก็ตกอยู่ ห้าร้อยกีบพี่น้องห้าร้อยห้าร้อยกว่าหน่อยหนึ่งเนาะถ้าตกอ่าเป็นเงินไทยบ่าวกี้คิดไล่ให้จำนี้ว่า ก้อนละ ก้อนละสองบาทมั้งประมาณนี้แหละ เออราคมราคามันก็ขึ้นเนี่ยพี่น้อง ราคามันขึ้นเนาะคันเขาเจ้ามาส่งก็แพงคือเด็กจั่งซี้เนาะเด็กที่ใช้ ที่ใช้จั่งซี้เนาะก็ บ่าวกี้ซื้อเส้นหนึ่งเส้นละร้อยกว่าบาทพี่น้อง เป็นเด็กสิบเด้อนี่เด้อเป็นเด็กสิบกลม แต่แต่แต่ว่าตัวนี้เป็นเด็กสิบแปเนาะ ถ้าเป็นเด็กสิบกลมจะตกอยู่เส้นละร้อยกว่าบาท และมูลค่าของการก่อสร้างเรือนตัวนี้ก็ บ่าวกี้ยังบ่ทันแน่ใจเด้อพี่น้อง เพราะว่ามีหลายคนเพิ่นสอบถามเข้ามาว่า อ่าบ่าวกี้ อ่าเฮ็ดเรือนนี่งบเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าสิบอกไปก่อนว่าบ่าวกี้เฮ็ด ห้องน้ำแล้วก็แท็งก์น้ำ แล้วก็จนมาฮอดปัจจุบันนี้ อ่า เบิดแล้วประมาณ สามสิบกว่าล้านพี่น้องสามสิบกว่าล้านกีบเนาะสามสิบล้านกีบว่าซั่นซะ อันนี้บ่ได้ไล่ค่าสร้างเด้อสามสิบล้านกีบก็ประมาณแสน แสนบาทนี่แหละพี่น้องเบิดละประมาณแสนแสนปลายเนาะแสนกว่าๆ แต่ว่าคันไล่ถึงค่าสร้างค่าสร้างนี่ตีไปสามสิบล้าน สามสิบล้านนี่ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง ประมาณแสนหนึ่งเนาะค่าสร้างเฉพาะค่าสร้าง ไล่ถึงห้องน้ำถึงตัวนี้เนาะแล้วก็เรือนค่าสร้างตกอยู่แสนหนึ่งพี่น้องแสนบาทเด้อ แสนกว่าๆหน่อยหนึ่งเนาะ แต่มูลค่าของเรือนนี่ก็เบิดไปประมาณแสนกว่าละ สามสิบปลายล้าน ก็มาเบิ่งข้างในนำกัน ลึกๆเด้อสร้างเฮาเขียวเขียว <laughs> หมอสิกั้นห้องเดียวเบิดล่ะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องกั้นห้อง นี่เป็นห้องหนึ่งเนาะห้องหนึ่ง นี่สิเป็นทางย่างเหลืออยู่เมตรกว่า มานี่อีกห้องหนึ่ง ตัวนี้สิเป็นห้องบ่ใหญ่ปานใดสิเป็นห้องน้อยน้อยกว่าหมู่ ห้องเพิ่น
สร้างโบก็ยิ่ง
อึบ
เฮ็ดหน้าบูดมืออยู่อยู่
โอ้ยผมเป็นอาจารย์มาจมมือเจ้าหรอก ต้มมาธรรมดา ลูกสี่ลูกโยกส่งกินบ้อก
ห้องตัวนี สาม สามเมตรถ้วนแม่นบ่
เป็น
ห้องนี้สามเมตรถ้วน สามเมตรเต็มเต็ม ห้องที่ห้องใหญ่กับสองห้องนี้เนาะเป็นห้องนอนคือกัน
เมื่อได้เจียงบอกให้ตาบอกได้แล้วบอกแจ้งหน่อยขึ้นเราแล้วบอกแจ้ง
ประตูหน้าบ้าน
เออ จงไปแล้วมาได้
แล้วก็มามื้อนี้ก็เอาดินออกอีกพี่น้อง ดินที่มันเดือ แบบลักษณะก็คือมันเป็นดินเหนียวดินเหนียวแล้วมันบ่โยกง่ายพี่น้อง บ่มน้ำก็ไหลถิ่มซื่อๆเนาะ จำเป็นต้องได้ ต้องได้ขุดออกแล้วก็สิบ่มน้ำใหม่แล้วก็สิตำลงบัดนี้ ยากแฮงแต่ว่าบ่กี้ได้หมู่มาช่วยแต่ละมื้อก็ยังไคแหน่เนาะแต่ก่อนเฮ็ดผู้เดียว เพื่อนนี่ก็ เป็น บ่กี้กับครอบครัวพี่น้องที่ ที่เฮ็ดเงินค้ำก็นี่เองเนาะพ่อกับแม่เพิ่นก็ช่วยหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพิ่นก็เบิ่งคือกันว่าว่าบ่กี้จะเฮ็ดได้ส่ำใด ถ้าแบบว่าบ่กี้เบิดเงินแล้วก็พ่อแม่เพิ่นจั่งสิช่วยต่อเนาะแต่ว่าตอนนี้หั้นบ่กี้เฮ็ดเองไปก่อน เป็นเงินของเจ้าของเองพี่น้องแล้วก็ เอื้อยแหน่เอื้อยช่วยเอื้อย ช่วยตั้งแต่เพิ่นก็ช่วยปูนช่วยหยังจั่งซี้เนาะ ช่วยปูนช่วยเหล็กบ่บางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าหลักๆก็คือบ่กี้กับครอบครัวเนาะกับเมียเป็นคนเฮ็ดคนสร้างเอง มันก็หลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง มันสามสามห้องนอนเท่านั้นเนาะสามห้องนอนก็ ลูกก็สองคนก็ ก็พอดีคนละห้องบัดเทื่อว่า อ่าแม่เฒ่ามาอยู่ แม่เฒ่าของบ่าวกี้เนาะบัดเทื่อเพิ่นอยากมาอยู่ก็ เหลือไปอีกห้องหนึ่งจั่งซี้นะบางเทื่อก็เออ พี่น้องหั้นน่ะพี่น้องมายามหรือว่าเอาอาป้าลุงหรือว่า เอฟ ซี ก็คือกันเนาะบัดเทื่อเพิ่นอยากมาเที่ยวประเทศลาวแล้วก็มายามเรือนบ่าวกี้จั่งซี้ก็มีบ่อนพักบ่อนหยังให้เพิ่นก็ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อ โควิดหายก็มายามบ่าวกี้ได้เนาะ ยินดีต้อนรับ ดินมันเดือเนาะพี่น้องเราต้องเคลียร์ลงไปเอาไว้เอาไว้ค้างเฮือนก่อนบ่เทื่อว่ามันยุบลงเราก็ตักขึ้นใส่คือ นี่ก็จะเป็นดินที่เราเอาออก โอ้ย ส่วนบอนมันสูงๆออกพี่น้องแล้วก็โบมน้ำมันเป็นดินที่เหนียว ถูกน้ำก็บ่ยุบ พี่น้องเอ้ยมันสอดบอนนี่แหละเนาะบอนว่ามันถูกน้ำมันก็บ่ยุบบ่ยุบลงหั้นนะ แต่ว่ามันมันโพงเราต้องได้ใส่ ใส่ไม้ตีไม้ตำลงเนาะ แต่ว่านี่บอนบ่กี้ที่ตำลงพี่น้อง เทียบระดับมันห่างกันอยู่ประมาณเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งถึงสองเส้นหรือว่าขอมือหนึ่งพุ่นพี่น้อง แต่ว่าเราก็ จะสิเอาหยังมาตำพี่น้อง <laughs> ไม้นี่มันก็น้อยโพด มันต้องใส่แห้งตำ ตำแห้งเติมมันจังลงเนาะ คันสิปาจั่งซี้นี่ ก็คันสิเทเลยก็ย้านมันโยบพี่น้องเอ้ยย้านแบบกระเบื้องปูเราเนาะกระเบื้องปูพื้นมันสิ ผ่านไปหลายปีมันอาจสิโยดลงได้นะอาจสิ ทรุดโตลงได้เรือนเรา ดินที่บ่เกี่ยวออกหลายหลายเติบพี่น้องบ่ได้หลายนี่ ก็คันมันแบบว่ามันโยบลงหลายเนาะในตอนที่เราตีลงเราก็สิสวนขึ้นใส่ใหม่ อันนี้ก็โบมน้ำไปก่อนจั่งมาตีมัน อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปเด้อพี่น้องอัปเดตเรือนคือเก่าเรื่องแต่ละมื้อให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ไก่เข้ามาแล้วไก่เข้ามาแล้วไก่สิที่ได้ที่ข้านร้อยแล้วพี่น้อง ข้านเทิงแล้วเนาะไว้พอกันคลิปหน้าซะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี